สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะกับเจ้ารถเก๋ง B Car ซีดานนะครับหรือเรียกกันว่า 1NZ 109 แรงม้า อันมีมานำเสนอในราคาประหยัดนะครับพร้อมกับทุกๆท่านที่กำลังสนใจออกรถตอนนี้ก็หน้าฝนนะฮะตกทุกวันตกอย่างหนักมีรถส่วนตัวใช้ในการเดินทางเป็นอะไรที่ดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนถูกต้องใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยกว่าจะได้ในแต่ละคันการตัดสินใจในการเลือกการตัดสินใจในการซื้อมันก็ต้องมีการดูเกณฑ์พื้นฐานกันก่อนอย่างทุกคนทุกอาชีพและทุกรายได้แต่เชื่อได้เลยครับสับเจ้า วีออสคันนี้ผ่อนเทียบเท่ากับมอไซค์เลยก็ว่าได้แต่กันแดดกันฝนแอร์เย็นเพลงเพราะและใช้งานในครอบครัวทุกคน happy ending แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะขอมาแนะนำนะครับเป็นเจ้า TOYOTA VIOS 1.5 E ปี 09 นะครับบางคนอาจจะได้ยินตัวปีแล้วรู้สึกว่าโอ้โหทำไมรถปีเก่าจังทำไมรถมันเก่าจังอะไรอย่างพวกนี้อันต้องบอกแบบนี้นะฮะสำหรับ VIOS เนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เรา รู้คำตอบกันมานานอยู่แล้วสำหรับคนที่เล่นตัวเครื่องยนต์ 1NZ หรือคนที่ไม่ได้เล่นตัวเครื่องยนต์ 1NZ VIOS นี่เป็นการเปิดตัวเครื่องยนต์ออกมาที่ดีมากนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะในยุคปัจจุบันตอนนี้รถรุ่นนี้แรงดีไม่มีตกนะครับและก็อย่างในเรื่องตัวการสวิตในเรื่องตัวการ maintenance ตรงนี้ไม่ได้คุยหรือว่าพูดเวอร์ไปนะครับแต่มันเป็นจริงตามแบบนี้เพราะว่าอย่างปกติที่เราจะเอาไปซ่อมศูนย์ทำนู่นทำนั่นทำนี่เปลี่ยนอะไรพวกแบบอย่างเบ้าโช้คลูกหมากกันโคลงเพลา rack ทุกอย่างมีอะไรพร้อมเบิกให้ใหม่ทั้งหมดแต่ตรงนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวงบด้วยสำหรับอย่างบางท่านอยากซ่อมสำหรับอย่างบางท่านอยากซื้อใหม่ถ้าเกิดเราอยากประหยัด ถ้าเกิดเราอยากประหยัดทรัพย์หรือว่าประหยัดเงินลงไปก็ซื้อใหม่ ก็ซ่อมเอาได้ถูกต้องใช่ไหมครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากเพราะนั้นเนี่ยอันอยากลบทัศนคติที่หลายๆคนมองว่าเฮ้ยโอ้โหรถปีเก่าแล้วไม่น่าเล่นโอ้โหรถปีเก่าแล้วไม่น่าใช้ถ้าเกิดอย่างปีเก่าครับสภาพมันไม่ดีเราทิ้งอย่างเดียว 2ถ้าเกิดสภาพมันไม่ดีเราไม่เอาเข้ามาขายแน่นอน 3การดูแลหลังการขายทุกอย่างคือสัมพันธ์กันทั้งหมดและก่อนส่งมอบเรามีทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับอย่างแรกเลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งหมด 2ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ4วงฟรี นะครับ 3 ระบบไฟตัวรถทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบไฟตามจุดไหนก็ตามแต่ ตรงนี้คือเราทำให้กับผู้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย แต่คันนี้มันจะมีตัวอย่างอย่างหนึ่งให้กับผู้ลูกค้าได้ดูนะฮะอาจจะติอันในคลิปนี้เลยได้ไหมได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ อะไรก็ตามที่อันเห็นแล้วมันไม่เหมาะสมหรือว่ามันไม่ควร อันจะทำให้ใหม่ทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องให้ลูกค้ามาร้องขอเลย แม้แต่คำเดียวนะครับ ส่วนสำหรับอย่างไฟหน้าเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดา แต่โคมมันเหลืองนะฮะ อันนี้ยอมรับได้เลยว่าโคมมันเหลือง เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวเลนกล้องที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะตอนนี้ มันไม่สามารถโกหกหรือว่าเฟกได้อยู่แล้ว ถูกต้องใช่ไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องปรับแสง เราไม่จำเป็นต้องปรับสี เราไม่จำเป็นต้องปรับนู่นปรับนี่ ทุกอย่างตรงนี้คือความเรียวนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยตัดสินใจในการเลือกกับในเรื่องของที่อันจะทำให้มันเป็นของคู่กันนะครับ เพราะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเดี๋ยวอันก็จะมีการขัดให้ใหม่ ส่วนตัวตัดหมอกมีให้มาแล้วเรียบร้อยนะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นตัวโฉมแรก อันนี้เป็นตัวโฉมแรกนะครับ Vios จะมีออกมา 3 เจนด้วยกัน ถ้าเกิดเรานับกันแบบตามหลักสากล ก็คือจะเป็นตัวเจนนี้ หรือเขาเรียกภาษาในการซื้อเครื่องยนต์ว่าตามภาษาเชียงกงนะฮะเห็บหมานะครับ2ก็จะเป็นตัวที่เป็นกระจังหน้าอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ว่าเป็นตัวเครื่องรหัส 1NZ เหมือนกัน ก็เท่ากับว่ามันจะมีเป็นตัว 2 โฉม แต่ตัวโฉมที่ 3 เป็น All New Vios แต่มีเครื่อง 1NZ ไหม มีกับอีกแบบนึงก็คือจะเป็นตัวเครื่อง Dual VVTi นะฮะหรือว่า 2NR นะครับตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีเอา 1NZ ก่อนนะฮะเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับสำหรับตรงนี้เนี่ย ยังมีการตั้งคำถามกันเยอะนะฮะในหลายกลุ่มว่า สำหรับตัวเครื่อง VVTi ในปัจจุบันตอนนี้ทำไมถึงยังน่าใช้แรงบิดไม่ลดแรงม้าไม่ตกกำลังเครื่องอัตราเร่งทุกอย่างยังดีเหมือนเดิม ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะตัวรถปี 09 แต่ทำถึงขนาดนี้ได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเครื่องมันมาเป็น standard ที่ดีอยู่แล้ว เราไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติม แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวโฉมนี้มันจะมีแบ่งออกมา 2 อย่างนะครับ ก็คือจะเป็นตัว 1NZ ที่เป็นเบนซินธรรมดา 2 อันนี้จะเห็นกันน้อยมาก ก็คือจะเป็นตัว Vios Turbo 1NZ ที่เป็นตัวเครื่องเทอร์โบถามว่ามีไหมมีประมาณ 2 แบบด้วยกัน แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเครื่องเทอร์โบในปัจจุบันตอนนี้ราคาค่อนข้างที่สูงมาก เพราะว่ารถมันผลิตมามีจำนวนจำกัดนะครับ เป็น 4 สูบเรียงนะฮะ ส่วนตัวโครงสร้างนะฮะสำหรับตัวหน้าเครื่องตรงนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ อันก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนเผื่อคุณลูกค้าสงสัยนะฮะ 1.5 ลิตร 109 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับ 141 นิวตันเมตรนะฮะที่ขึ้นชื่อในความทนทาน ซ่อมบำรุง ง่ายและใช้กันตั้งแต่ตัว Vios Gen 2 จนถึงตัว Gen ปัจจุบันนะครับ เพราะนั้นอย่างแบบนี้เนี่ยมันจะสิ้นสุดด้วยการมีเกียร์ออโต้ CVT มาเกี่ยวข้อง และก็จะกลายเป็นการเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์ในรูปแบบใหม่เลยสำหรับตัวโฉมนี้ถามว่าระบบเบรกมี ABS หรือยัง มีแล้วนะฮะเรียบร้อย จะอยู่หลังตัวแบตเตอรี่นะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาเป็น 3 รุ่นด้วยกันนะฮะ 1 1.2 ตัว J 2 1.2 ตัว E 3 1.2 ตัว G นะครับแล้วก็มีเป็นตัวสปอร์ตด้วยนะฮะแต่เราจะเห็นตัวพวกนั้นเนี่ยได้น้อยแล้วก็ถามว่าตัวโฉมเนี่ยมี TRD ไหม TRD น่าจะยังไม่ได้เกิดขึ้นมา TRD น่าจะไปเกิดตอนชุดแต่งของตัวเจนที่ 2 ออกมานะครับเป็นการไล่ระดับการเรียงไทม์นะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดอย่างตัวเครื่องเบนซินเนี่ยส่วนหนึ่งที่เราต้องดูก็คือจะเป็นตัวกำลังอัด กำลังอัดเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถปีเก่าปีใหม่หรือว่าแบบไหนก็ตามการเกิดกำลังอัดเสียมีขึ้นไหมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ถือว่ามีน้อยมากถ้าเกิดเครื่องมันดีถ้าเกิดเครื่องมันเดิมไม่มีกำลังอัดเสียแน่นอนเพราะว่าอะไรครับอย่างกำลังอัดเสียเนี่ยนะมันจะเกิดอยู่ภายในตัวเครื่องนะครับอาทิอย่างเช่นตัวแผ่นประเก็นแตกนะฮะพวกแบบอย่างเสื้อสูบร้าวนะฮะอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป4สูบนะฮะสับตัวตรงนี้คราวนี้เราจะดูว่ากำลังอัดเสียได้ยังไงเราดึงตัวก้านปั๊มน้ำมันขึ้นมาได้เลยครับ อันดึงออกมาหมดเลยก็แล้วกันนะฮะมันจะได้ดูง่ายๆด้วยนะครับอย่างแรกเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูตรงตัวกั้นวัดว่ามีน้ำมันเครื่องเยอะน้ำมันเครื่องน้อยเราก็สามารถดูได้นะฮะหรือเราค่อยย้อนกลับมาดูอีกทีนึงเราจะดูก่อนว่ากำลังอัดมันเสียหรือไม่เสียก็คือจะมีเป็นตัวควันหรือว่าไอเศษน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูกั้นวัดน้ำมันเพราะว่าสำหรับตัวภายในตัวเครื่องยนต์มันก็จะเกิดตัวอากาศหรือว่าแรงดันที่มันไหลย้อนกระเด็นขึ้นมานะฮะนั่นคือความผิดปกติของตัวเครื่องยนต์นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เร่งเครื่องหม้อนงหม้อน้ำอะไรพวกนี้ทุกอย่างดูได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ถามว่ารถน้ำมันเครื่องขาดหรือไม่ไม่ขาดนะครับเหลือบานๆเลยเหลือเต็มๆเลยใช้งานยาวๆนะฮะแต่ถ้าเกิดถึงมันเหลือเยอะแบบนี้ถามว่าอันจะไม่เปลี่ยนให้เหรออันไม่สนหรอกนะฮะเหลือเยอะเหลือน้อยมันจะใสหรือว่ามันจะดำนะครับอันเปลี่ยนให้หมด อันเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะฮะก่อนส่งมอบเพราะนั้นตรงนี้เช็คได้เลยรายละเอียดทุกอย่างอันสามารถทำให้ได้ดูเป็นของจริงนะฮะแล้วก็สัมผัสจับต้องได้แน่นอนนะครับนี่ก็คือการเช็คตัวกำลังอัดของเครื่องยนต์เบนซินนะฮะแล้วก็น็อตตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวคานด้านหน้านะครับแก้มด้านซ้ายด้านขวานะฮะอยู่บนตัวคิ้วโคมไฟดูได้นะครับแล้วก็พวกแบบอย่างน็อตซ่องในนะฮะมันก็จะมีเป็นตัวปั๊มนะฮะที่เป็นตัวอักษรไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดอย่างฝากระโปรงก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราจินตนาการนะครับลองนึกภาพดูยังไม่มีฝากระโปรงมามีแค่ตัวเครื่องอย่างเดียวที่มีการประกอบเสร็จแล้วไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีเบาะไม่มีพวงมาลัยไม่มีคอนโซลนี่คือต้องสมบูรณ์ทั้งหมดนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างมีการประกอบตัวฝากระโปรงมาแล้วมันก็ต้องไม่มีการถอดมันก็ต้องไม่มีการแกะสำหรับตัวโฉมนี้นะฮะเป็นแม็กอลลอยนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่านะฮะไหนๆก็พามาดูแล้วเดี๋ยวลดราคาให้ ตอนนี้ราคาที่เราตั้งขายไว้นะครับอยู่ที่ 249,000 นะ 249,000 สับคันนี้ พี่บอกว่าเฮ้ยโอ้โหอันราคาแพงเกินไปบ้างรถปี 09 ไม่เป็นไรครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะฮะ แต่ล้อแม็กเนี่ยอันเอาของตัว All New มาใส่ให้ เป็นแม็กอลลอยนะครับ แล้วก็ยางเป็นตัวปี 2021 เป็นยาง Maxxis นะฮะ ข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเนี่ยเราจะเห็นว่าอยู่ตรงแก้มข้างเนี่ย1ตำแหน่ง จะอยู่ตรงกระจกมองข้างเนี่ยอีก1ตำแหน่งสำหรับตัวกระจกมองข้างอันนี้เป็นการใส่เพิ่ม นะครับเป็นการติดตั้งเพิ่มเติม เพราะว่าถ้าเกิดของเดิมอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวแก้มข้างอย่างเดียวนะฮะส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบอย่างเสา เห็นไหมฮะเสาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสา A เสา B เสาค้ำท้ายอะไรพวกนี้ทุกอย่างต้องเป็นเสาเดิมทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเสาเสียเนี่ยก็จะมีการบอกในหลายคลิปนะ balance ตัวรถมันก็จะเสียไปเลย แล้วก็คิ้วกันกระแทกด้านข้าง นะฮะติดตั้งมาให้แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยใช้ดูตัวซอกด้านในกันบ้างนะครับประตูนี่เปิดได้กว้างนะฮะอันนี้คือเป็นตัวโฉมแรกนะครับ เราแกะตัวยางขอบประตูออกมาได้เลยนะฮะอันนี้อันเลาะให้ดูหมดเลยนะครับสำหรับทางฝั่งด้านเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะมันก็จะมีการทำเป็นรอย marking ไว้นะครับด้านในตรงนี้มันก็จะเป็นตัวรอยเชื่อมอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะแต่ว่าลูกทรงลูกศรอะไรพวกนี้ไม่มีหรอกนะครับมันจะเป็นตัวรอย marking ของมันนี่นี่ก็อีกคัดหนึ่งนี่ก็อีกคัดหนึ่งเดี๋ยวเราต้องดูตัวตอนที่2ด้วยว่ามีแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับสำหรับภายในนะฮะตัวนี้ก็เน้นในเรื่องตัวความคลาสสิกเลยนะครับเพราะว่าม่านวัดหรือว่าตัวเรือนไมล์เนี่ยอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะฮะขับง่ายขับสบายผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะฮะออกรถให้ลูกไปเรียนมหาลัยก็สบายเลยแบบนี้เฟี้ยวๆนะครับส่วนตัวประตูตอนหลังนะฮะนี่คือความสะดวกสบายในการขึ้นลงโดยสารนะฮะแบบนี้ง่ายๆเลยเพราะว่าอย่างถ้าเกิดอย่างคนตัวเล็กคนตัวใหญ่นะครับใส่ล้าใหญ่แบบนี้ก้าวขึ้นรถได้สบายๆเลยแล้วก็ก้าวลงรถออกมาได้สบายเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยจะเป็นยางขอบประตูช่วงด้านหลังนี่เลยนะฮะตรงนี้ชัดเจนนะครับมันจะมีเป็นตัวรอยอยู่ตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะฮะ ฝั่งทางด้านหน้าเมื่อกี้ก็มีเช่นเดียวกันนะฮะนี่นะครับมันเป็นรอยมาจากโรงงานนะฮะถ้าเกิดแบบนี้นะครับไม่ใช่การโป๊สีหรือทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวเราลองสังเกตจากฝั่งนู้นดูด้วยก็ได้อันนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเพราะว่าอ่านพาดูรอบคันอยู่แล้วนะครับเม็ดอาร์คนะฮะสวยเลยนะครับเม็ดกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปหรือว่าผิดเพี้ยนไปจากตัวของเดิมนะครับคันนี้ทำเบาะหนังให้นะไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วทุกอย่างสปาภายในให้ทั้งหมดแล้วก็เก็บรายละเอียดเพื่อความสวยงามให้ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนตัวอย่างด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมนะฮะเดี๋ยวเปิดตัวฝากระโปรงด้านท้ายก่อนนะครับ เพราะว่าจากตรงนี้เนี่ย เราจะเปิดจากภายในก็ได้ หรือว่าเราจะเอารีโมทมาไขเสียบก็ได้นะครับ ได้เช่นเดียวกัน มันยังมีตัวกุญแจเสียบอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเปิดจากด้านในก็ได้ อย่างที่อันบอก แล้วก็เรากุญแจมาเสียบไขด้านท้ายก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โลโก้ทุกอย่างครบนะฮะ นี่คือโลโก้นะครับตัว E เดิมโรงงานนะครับ ฝาท้ายเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะ อาจจะมีเป็นพวกแบบเศษสะเก็ดหินกระเด็นใส่อะไรพวกนี้บ้างนะครับ หรือว่าร่องรอยพวกแบบอย่างขนมงขนแมวอะไรนี้นะครับ แต่ไม่ได้กินเนื้อสีนะฮะ ตรงนี้อันเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วทั่วทั้งคันนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะฮะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนเป็นพวกแบบอย่างหลอด LED ก็เปลี่ยนได้นะฮะ ราคาจับต้องได้ง่ายเลยไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็ซอกด้านในนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าตัวตะเข็บด้านท้ายเนี่ยมันเป็นยังไง มันเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ สวยเลยนะครับ เป็นตัวสีด้านนะ ด้านนอกต้องเป็นสีเงา ภายในต้องเป็นตัวสีด้านแบบนี้ เขาจะเรียกว่าสีบางเดิมโรงงานนะฮะ รอยเชื่อมทุกอย่างสวยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ไอ้ขอบด้านท้ายนี่ก็แกะได้นะฮะ สามารถแกะดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนเราจะไปดูด้านล่างเราดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีเป็นตัว หัวน็อตนะฮะซ้ายขวาฝั่งละ2ตัวนะครับน็อตก็เลี่ยมๆเลยนะฮะเหลี่ยมอยู่คมนะครับฝาท้ายเนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวฝากระโปรงหน้า แต่คราวนี้ถ้าเกิดของเดิมเนี่ยมันก็จะมีตัวรอยปั๊มโตโยต้าเห็นไหมฮะอันนี้คือชัดเจนนะฮะทั้งฝากระโปรงด้านหน้าก็มี แล้วก็ตัวฝาท้ายก็มีนะครับคราวนี้เนี่ยรถเก๋งถ้าเกิดเราจะดูด้านท้าย ถ้าเกิดเราจะดูด้านท้ายเราต้องดูตรงนี้เลยนะฮะมันจะเป็นตัวคราบยางกาว มันจะเป็นตัวคราบกาวซิลิโคนนะครับนี่ถ้าเกิดแบบด้านข้างนี่จะชัดเจนมากกว่าเห็นไหมฮะมันจะไม่สวยนะครับเนี่ยมันดูไงมันก็ไม่สวยนะแต่ถ้าเกิดการปาดพวกแบบกาวซิลิโคนอะไรอย่างพวกนี้แบบเรียบเนียนนะฮะหรือว่าไม่มีเป็นเส้นอะไรเลย แสดงว่ารถมันมีการทำมาแน่นอนนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งนะฮะเราจะดูเปรียบเทียบได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับหรือว่าอย่างบางคนอยากจะดูเปรียบเทียบกับรถที่เป็นรถเพื่อนนะฮะยางอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมืออะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะครับแต่อันยังไม่ได้เอามาใส่แต่เดี๋ยวก่อนออกเดี๋ยวตรงนี้อันจัดการให้นะครับความพร้อมสำหรับในการส่งมอบเนี่ยอันพร้อมเต็มที่นะฮะอันไม่ใช่หัวจ่ายหรอกนะครับแต่เป็นฝ่ายส่งออกเพราะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยก่อนที่เราจะอยู่ขั้นตอนในการส่งออกเนี่ยคุณลูกค้าก็ต้องได้รถที่ดีแบบนี้กลับบ้านไปใช้งานเช่นเดียวกันทุกอย่างต้องพร้อมนะฮะส่วนถ้าเกิดอย่างเมื่อกี้อีกนิดนึงอันพามาดูเปรียบเทียบด้านฝั่งนี้ เราจะเห็นเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะ รอยเม็ดอาร์คที่อยู่ตรงตัวตะเข็บด้านข้างเมื่อกี้นี้ นี่เห็นไหมฮะเหมือนกันเลยนะครับสองจุดเหมือนกันเดี๋ยวจะหาว่ามีการเตรียมหรือว่าทำใหม่อะไรอย่างพวกนี้ไม่ใช่นะครับเหมือนกันเปียบเลยตอนนี้เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับ สำหรับอย่างคันนี้เนี่ยมันเป็นตัวรถที่เรา มีนะฮะ แต่อันจะเอามาเสนอขายในราคาประหยัดนะครับราคาเนี่ยได้มีการทำคลิปไปก่อนหน้านี้คือ 249,000 นะสำหรับตัวปี 09 ขายเพียงแค่ 219,000 บาท ลดให้ 30,000 บาทด้วยกันนะฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยในราคานี้ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับตรงนี้มีส่วนลดให้สำหรับใครที่อยากมีรถใช้ในช่วงก่อนสิ้นปี วีออสปี 09 เกียร์ออโต้คันนี้ 219,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวเพราะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากขายมากจากใจนะครับอยากให้ได้มากจากใจเพราะว่าอย่างแบบนี้รถเก๋งผ่อน 4,000 ในเรทอยู่ประมาณนี้คุณลูกค้าทุกคนสามารถออกได้และก็ผ่อนเท่ามอไซค์เลยด้วยซ้ำไม่คุ้มค่าเราพูดแบบนั้นไม่ได้แน่นอนเพราะนั้นเนี่ยอันกล้าการันตีได้เลยว่ารถสวยโดนใจพร้อมใช้งานพร้อมให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของกันนะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ